ดีทุกแนว
ก่อนจะส่งคุณผู้ฟังนะคะ ไปใช้ชีวิตกับวันศุกร์เสาร์อาทิตย์สำหรับบางคนเป็นวันจ่ายวันไหว้แล้วก็วันเที่ยวบางคนก็จะเป็นวันเสาร์อาทิตย์ก็แล้วแต่เลย ขอให้คุณมีความสุขก็แล้วกันขับรถไปไหนด้วยความระมัดระวังนะคะคุณผู้ฟัง มีข้อความบอกว่าขั้นสุดที่เคยเจอพิมพ์ไลน์ขณะขับรถ เอาว่าอันนี้เราก็เจอกันอยู่บ่อยๆเผลอๆก็นั่งทำอยู่เนี่ย ล่าสุดเมื่อครู่ ไม่อยากใช้คำนี้เลย เจอมนุษย์ป้าอะเจอคนหนึ่งคนนะคะ ดูหนังใน iPad ขณะขับรถ คือ iPad ตั้งอยู่ระหว่างหน้าปัด กับพวงมาลัยรถ ต้องใช้สติและสมาธิ เวลาเลเวลไหนใช่ไหม คือ เอาจริงก็โหดอยู่เหมือนกัน แต่ว่าหลายคนเราก็จะเห็นนะคะ เวลาเขาเปิดอย่างเงี้ย บางทีเป็นแค่โทรศัพท์แล้วก็จะมีภาพไปเรื่อยๆ ก็เห็นบ้าง แต่อันนั้นคือเราไปบอกว่า เคยเห็นอยู่เหมือนกัน เคยนั่งรถที่เขาขับแล้วเขาทำอย่างนั้น แต่ว่า เราอะนั่งรถโดยสารใช่ไหมแล้วเขาก็คงเปิดไว้แต่ ไม่น่าจะดูหรอกมั้งอ้อมก็ไม่รู้เพราะจอของอ้อมที่อ้อมเห็นเขาอะจอเล็ก แต่ถ้าจอใหญ่เนี่ย ไม่แน่ใจว่าเขาตั้งใจดู หรือจริง ๆ แล้วเขาเปิดผ่านอะไรเนี้ยไม่รู้จริงๆ แต่ก็แล้วคุณผู้ฟังไปเห็นเขาได้ยังไงดีกว่า มันอยู่กันคนละคันไม่ใช่เหรอแล้วทำไมเรารู้อะเราไปชะโงกดูเขาตรงไหนอะ เฉียบเหมือนกัน แต่ก็เอาจริงๆนะคะ ถ้ามีคนบอกมาอย่างนี้แปลว่ามันก็ยังมีการใช้ สิ่งต่างๆ ในขณะที่ขับรถแล้วมันอาจจะทำให้เสียสมาธิได้นะคะ เอาเพราะวันก่อนเนี่ยก็เพิ่งเห็น กล้องหน้า มีคนปาดหน้ารถอะข้ามถนนนะคุณผู้ฟัง ไม่ใช่จุดที่ควรข้าม และเป็นจุดอับด้วยคือ ข้ามมาไม่ได้มี ทางม้าลาย แล้วตัดหน้ารถคันใหญ่เขาเรียกว่าอะไรรถบัสใช่ปะพอเลยรถบัสอะรถคันหนึ่งอยู่ขวาสุดเขาจะยูเทิร์นหรือเขาจะอะไรก็แล้วแต่ คนคนนั้นน่ะ เหมือนวิ่งข้ามมาแล้วมันไม่พ้นน่ะ คือรถที่เข้ามาของเขาอยู่ปกติ มันก็เลยเกิดอุบัติเหตุ หลาย ๆ ครั้งคนที่เกิดอุบัติเหตุ ไม่ใช่ว่าความใหญ่ของรถที่ใหญ่กว่าคนที่เดินนะคะ บางที ความใหญ่ไม่ใช่ผลน่ะ แต่รับผลด้วย แล้วก็จะบอกว่ารถใหญ่ต้องเห็นใจ เอาเราพูดที่ความถูกต้องก่อนไหมคะ ในหลาย ๆ เรื่องเอาที่ความถูกต้องก่อน ส่วนจะเห็นใจกัน อันนั้นเป็นเรื่องของน้ำใจ แต่ความถูกต้อง อันนี้ก็ต้องระวังไม่ใช่ว่า เธอใหญ่กว่าเธอต้องรับไป ไม่ใช่สิ เราใช้ร่วมกัน เบื้องต้นต้องอยู่ที่กฎเดียวกันก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้มีวันที่ดีเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ วันจันทร์เจอกัน สวัสดีค่ะ
EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ